ความรักคืออะไร ความรัก คือการให้
รักคือคำคำนี้ รักคือคำคำนี้
พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ พ่อเป็นไร พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ พ่อ
สบายสบาย
เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ
ความรัก คือความเข้าใจ
ยังไม่ไปไหน ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกรู้แล้วรู้รอดไป
เป็นไรหรือเปล่าพ่อ
ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร
หมอกจางๆและควัน
ความรัก
คล้ายกันจนบางทีไม่
คือการอยู่เคียงข้างกัน
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและ
พ่อ ทำไมปากพ่อเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นแบบไหน อย่าลืม
เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใส่ใจสุขภาพของคนที่คุณรัก
มีใคร
อาการของสามีคุณที่เกิดขึ้นเป็นอาการทางสมองที่เกิดขึ้นชั่วขณะ ได้แก่อ่อนแรงครึ่งซีก ปากเบี้ยวหรือมุมปากตก พูดไม่ชัดหรือสื่อสารไม่ได้ รวมทั้งตาเห็นภาพซ้อน ซึ่งเป็นอาการที่เกิดขึ้นเนื่องจากหลอดเลือดตีบหรืออุดตัน ชั่วขณะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เนื้อสมองหยุดทำงาน และด้วยเหตุกลไกบางประการของร่างกายทำให้หลอดเลือดสมองเปิดเอง แล้วเลือดขึ้นไปเลี้ยงก็ทำงานเป็นปกติ ซึ่งภาวะนี้มีความสำคัญ เพราะเราจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ ถ้าเราไม่ป้องกันโอกาสเกิดซ้ำอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง และ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สาม เดือน ซึ่งถ้าเกิดอาการซ้ำเนี่ยจะมีโอกาสพิการสูงมาก ถึงแม้อาการมันหายแล้วหรือว่าเกิดขึ้นชั่วขณะก็ตาม อย่าไว้วางใจให้มาพบแพทย์ทันที
โรคหลอดเลือดสมอง รู้เร็ว รู้ทัน ลดอัตราการตาย ลดความพิการได้ เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า Stroke ตีบ ตัน แตก ตาย